ค่ะ วันนี้เบียร์ป้าหมูมีอะไรคะ โอ๊ย <laughs> ข้าวเหนียวดำปลากระพงนึ่งแล้วก็บรอกโคลีค่ะ มา ป้าหมูใจเย็นๆนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เคี้ยวนะคะคุณป้า เคี้ยวข้าวเหนียวดีๆนะคะ เดี๋ยวติดคอ นั่งลงดีๆค่ะ เอามือลงด้วย เอามือลง
ผ่านกล้องได้ไหม
ได้ค่ะ เดินได้เลยค่ะ เอ้า ป้า ฟันหน้าไม่มีเหรอคะ <laughs> ข้าวเหนียวมันไปไม่หมด คุณป้า อร่อยไหมคะ วันนี้มีปลานึ่งด้วย มีบรอกโคลี่ค่ะ อ่ะ คุณป้ามีฟันสองซี่ข้าวเหนียวเลยไปไม่หมดนะ อ่ะ อืม เคี้ยวไหมเนี่ย คุณป้า กลืนเลยเหรอคะ ตายละ
ธรรมดา ไอ้เป็นแอร์โฮสเตส
อ้าว เคี้ยวดีๆ เคี้ยวดีๆ
แอร์โฮสเตสก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ห่อหนึ่งเขากินสองคำ
ผักนะคะ นั่นน่ะ เคี้ยวดีๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ คุณป้าเห็นไหมมันติดช้อนส้อมอยู่ <laughs> คุณป้าไม่มีฟัน อ่ะ บรอกโคลี่กินค่ะผักด้วย อ่าหมดแล้วนะคะคำสุดท้ายบอแบ คุณป้าสวัสดีค่ะก่อน หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ อิ่มไหมคะคุณป้า อิ่มไหมคะ อย่าถามคำนี้ <laughs> โปรดอย่าถามว่าอิ่มหรือเปล่าล่ะคะ คุณป้าไปแล้วนะคะ คุณป้าสวัสดีก่อน คุณป้าสวัสดีค่ะ ป้าหมูไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะคะป้าหมูมองกล้องป้าหมูลาก่อนเร็วลูกป้าหมูสวัสดีค่ะก่อนป้าหมูป้าหมูไม่อิ่มป้าหมูมองหาของทานใหญ่เลยเอา เอา โอ้ยหมดแล้วลูกหมดแล้ว เฮ้ย มะเขือเทศป้าหมูทานไม่ได้ ไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ